ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่น TikTok เลยอะกำลังนึกแบบอยากจะทำคอนเทนต์อะไรที่ สนุกสนุกบ้าง มีใครแนะนำคอนเทนต์อะไรกันบ้างไหมคะ <laughs> ใครเอ่ย อ๋อ ปิดกล้องละครไปหมดแล้วนะแต่กำลังจะเปิดใหม่อีกหนึ่งเรื่องอัปเดตชีวิตกันหน่อย <laughs> ช่วงนี้ก็ โอ๊ย โอ้โห ยิงแบบเป็นพวนๆเลย <laughs> นี่คือไม่เคยเห็นยังไม่ได้เล่นนานก็เลยแบบว่าสนุกสนาน <laughs> ตื่นเต้นมาก ก็จะเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ค่ะเดือนหน้า ก็รอติดตามชมกันด้วยนะคะเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเป็นหญิงสาวผู้มีตำแหน่ง <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้เปิดกล้องกันละทางช่องวัน31แต่ตอนนี้อยู่ Workpoint <laughs> ก็ คุยอะไรดีอะ เดี๋ยวดูก่อนชี้ว่าเรามีคนรู้จักบ้างเปล่า ทะเล โหยไม่ได้เจอนานเลยอะ ทะเล นี่ใช่พี่แอนสี่เหลี่ยมตัวจริงหรือเปล่าใช่ค่ะจะลืมไปนะคะสวัสดีค่ะสี่เหลี่ยมภักดีดำรงฤทธิ์นะคะ สี่เหลี่ยมตัวจริงนี่แหละค่ะ <laughs> รัก เอ้ มีคนให้หัวใจเราแล้ว ก็ใครดูอยู่ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ฝากแชร์ด้วยนะคะคิดถึงเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวช่วงไหนเลยค่ะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะช่วงนี้ มีแต่เที่ยวในประเทศก่อนนะคะ หนีครูมาดูแม่โหแม่ชอบมากเลยอันนี้ <laughs> เรา อยากเจอแล้วโหก็ต้อง น่าจะเป็นเดือนหน้าเนอะเดี๋ยวถ้ามีวันไหนก็ได้เจอกันค่ะเพราะว่า เดี๋ยวแม่อาจจะไม่อยู่นะคะจะขออนุญาตลาไป ปฏิบัติ ทำดูแลชีวิตตัวเองหน่อยค่ะสักประมาณ เขาบอกให้ปัดไปทางซ้ายทำไมคะ โอ้ เพื่อปิด อะไรอ่ะ <laughs> งงอ่ะ TikTok บอกอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ คิดถึงละครหัวใจศิลาที่สุดโอ้โหร้ายมากเลยนะคะเรื่องนั้นนะ <laughs> นี่ใส่แว่นนะจะได้อ่านแบบคอมเมนต์เห็น พูดต่อว่า เราก็ จะ ห่างหายไปประมาณสัก12วันนะคะ จะไปปฏิบัติธรรมค่ะ จะแบบ ละทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ได้จับโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะคะจะได้แบบว่า เป็นการช่วยฝึกสมาธิกลับมาก็แม่ก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะคะแม่ก็จะเป็นเด็กดีมากขึ้นนะคะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไปชาร์จแบตนิดนึง ก็เลยจะมา ล่ำลากันก่อนแล้วก็เซฮัลโหลด้วยในเวลาเดียวกัน <laughs> ใครยังไม่ได้เข้ามาทักทายเราก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ก่อนที่จะ หนีไปอัดรายการนี่ ใครเอ่ยไหนดูจิให้หัวใจเราแล้ว ไทเกอร์ ฉันเห็นเธอไม่ทันนะ <laughs> สวยครับคิดถึงครับอนุโมทนาบุญขอบคุณค่ะ หลงรักสาวชุดส้ม <laughs> พี่แอนจะไปไหนคะแม่มีคนให้สร้อยคอด้วยนะ ก็ไปปฏิบัติธรรมค่ะ ช่วงนี้ก็ทำงานให้เสร็จจึกๆๆๆไปเลยทีเดียว <laughs> 12วันใช่ อยากให้มีละครแอนเชียจังโอ้โห ก็อยากมีเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี <laughs> สงสัยเขาคงจะให้เราเล่นแค่เรื่องเดียวนี่แหละแล้วก็คงไม่ให้เล่นอีกแล้ว <laughs> สวยวันสวยคืนเลยครับโอ้ขอบคุณค่ะอ๋อมีคนเห็นเราที่ British Club นะคะเราไปเล่นเทนนิสค่ะ ออนออน ออนออนโอ้ สวัสดีค่ะนก ไทเกอร์ไปไหนอะไทเกอร์มาเดี๋ยวนี้เลย แม่สนใจเรียนเก็บมังคุดไหมครับเดี๋ยวหนูสอนเก็บมังคุด <laughs> มันเก็บยากเหรอ ชาบูชิ ชาบูชิสวัสดีค่ะทะเลยังคงอยู่กับเรา ชาบูชิเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเด็ก
ให้ติดไวเลสเหรอคะอ๋อ แต่ว่ายัง
ยังค่ะเดี๋ยวหนูมาตาม
เดี๋ยวต้องมาตามเพื่อติดเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค อันนี้เอาไปก่อน ขอกินน้ำก่อน เอ้ย ยังไม่ได้เปิดเอาอันที่เปิดแล้ว Dead air dead air ทำงานสู้ๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เฮ้ย เสียงกินน้ำดังด้วยเหรอ มีคนเมา หิวอ่ะหิวอ่ะเขาหิวอ่ะเขาก็เลยกินน้ำเสียงดังนิดนึงขอโทษนะ พี่เบนสวัสดีครับ พี่เบนสบายดีนะ ทำไมต้องเสียงสองใส่พี่เบนด้วยเนี่ย <laughs> ฝาก พี่เก๋ฝาก Happy Birthday นะคะ Happy Birthday <laughs> พี่ป๊อกค่ะ อาจจะช้าไปสักหน่อยเนาะแพลวๆสวัสดีค่ะ ตี้ แม่ เสียงสามกับพี่เชียร์ <laughs> ใจร้ายอ่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ มีคนบอกว่าเจอเราเมื่อ30ปีที่แล้ว ทำไมมันนานเนี่ย <laughs> มันนานจัง I love mom ไทเกอร์มาแล้ว โอเค โอ้ มีแฟนคลับจากเมียนมามาด้วยนะคะ อะไรคะ หนูเจอแม่ แม่สวยมากเลยขอบคุณค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ โห ไปก่อนเราอีก เดี๋ยวเรากำลังจะไปแล้วนะ ก็ ก่อนไปนะคะ ก็อยากจะตั้งใจนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำบุญไป ปฏิบัติธรรมค่ะ ก็ จะ นำบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวพอออกมาแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> เพราะว่านี่ไม่ได้ไปปฏิบัติมานานเหมือนกันที่แบบไปนอกสถานที่อะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสก็จะปฏิบัติอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ สวดมนต์บ้าง นั่งสมาธิบ้างนิดหน่อยบ้าง <laughs> เที่ยวเล่นบ้างนะคะ เอาแบบ กำลังดีแบบพอดีพอดี แต่ว่าอันนี้ก็แบบตั้งใจว่าจะไปตั้งใจทำ12 วันนะคะ ไปพรุ่งนี้ก็ จะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ <laughs> ใครคิดถึงเราก็ ส่งความคิดถึงมาได้นะคะ ไม่รู้ว่าทานข้าวกลางวันกันหรือยัง โอ้บ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองละน่าจะได้ทานกันแล้วล่ะเนาะ แต่นี่ยังไม่ได้อัดเลยค่ะ <laughs> ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ดีใจจังที่ได้เจอ ขอบคุณมากค่ะ แม่มณีทวิภพในตำนาน แม่ขอสามท่าสวยๆหน่อยอะโอเคได้ สามท่านะสามท่าสวยๆนะ <laughs> ไม่รู้จะสวยหรือเปล่านะแต่จะลองทำดู ไอ้ชู เอาท่าไหนดีท่าตรงก่อนเนาะ <laughs> เฮ้ ไปแล้วนะ อุ๊ย นี่ใครเอ่ยมีใครทักเรามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทะเลค่ะทะเลให้ดอกไม้แม่เยอะมากอะทะเล แม่ใส่พี่แอนค่ะอวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยค่ะโอ้ได้เลยค่ะก็ Happy Birthday นะคะใจ ขอบคุณค่ะ เลยดอกไม้สวยๆดอกกุหลาบ โอ้มีคนให้สร้อยเพชรเราด้วยอ่ะ <laughs> พี่เก๋เหรอคะ ปิ๊กสวัสดีค่ะปิ๊ก วัสนาทะเลพี่เบน <laughs> พี่เบนเห็นไปแข่งวิ่งมาด้วยนะน่ะใช่ป้าเห็นแวบๆอยู่อ่ะ เบบี เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีเวลานะคะก็จะมาทักทายแล้วก็จะมาลาอีกครั้งหนึ่งเนอะสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ <laughs> พี่แอนหลิวฝากบอกว่าคิดถึง <laughs> เฟิร์ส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 มาฮัลโหล ฮัลโหลโยโย จะมีใครอยากจะ <laughs> คุยกับเราไหมเนี่ย เปิดไหมอ่ะ เขายังไม่มาเรียกเนาะอีกแป๊บหนึ่งได้ หืม อืม ไม่งั้นเราจะแบบว่าถ่ายไม่ได้ไงเราจะต้องใส่แว่นไม่งั้นเราอ่านไม่เห็น ชอบละครเรื่องคุณฉุยมากเลยค่ะ โอ้ในดวลเพลงชิงทุนเหรอคะน้องแอมเหรอน้องแอมน่ารักมากน้องแอมแบบเป็นคนที่แบบมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็มีพรสวรรค์นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็นคนที่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมี energy ที่ดีอะเวลาที่แบบน้องร้องแล้วแบบน้องร้องเพลงแล้วมันแบบดูอินแล้วแบบเสียงน้องก็ค่อนข้างคือเสียงเพราะมากแล้วก็แบบไม่เหมือนใครที่สำคัญน้องเล่น TikTok เก่งมาก <laughs> น้องเล่น TikTok แบบว่า น่ารักมากเลยอะทุกอัน ติดตามน้องอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะใครที่เป็นแฟนน้องแอมก็ เชียร์น้องแอมกันต่อไป ให้ออกเทปออกเพลง <laughs> ออกเทปช่วยมากเลยฉัน <laughs> ให้ออกเพลงมาให้เราฟังกันเยอะๆนะคะ น้องกีตาร์ก็น่ารักเสียงดีแล้วก็เก่งมีความสามารถคือต้องบอกว่า น้องๆเด็ก generation สมัยแบบ ยุคนี้คือแบบมีความสามารถกันทั้งนั้นเลยทุกคนแบบมีพรสวรรค์มากๆค่ะ ถ่ายละครสำหรับแอนนะถ่ายละครเรื่องแม่เลี้ยง จบไปแล้วนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะถ้าเกิดว่าละคร on air นะคะก็ฝากไว้เลยค่ะ เขาอยากจะบอกว่าเขาจะไปก่อนแล้วนะแล้วเดี๋ยวเขาจะ มาทักทายใหม่ดีไหมอ่ะสมัยเด็กอะไรอ่ะใครเขียนว่าอะไรเดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อน แม่คะขอเสียงตั้ง เป็นนาฬิกาปลุกได้ไหมคะ <laughs> คือจะให้แอนต้องพูดว่าตื่นตื่นเดี๋ยวนี้ตื่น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 ได้แล้วอย่างนี้หรอ <laughs> สมัยก่อนดูละครพรพรหมอลเวงของพี่แอนอยู่ครับ โอ้โหพรพรหมอลเวงก็ สมัยสาวๆใช่ไหม แย่เลย ใครดูละครเราบ้างบอกเรามาหน่อย โอ้นางเอกละออนดาวรู้สึกแบบ <laughs> คิดถึงแม่แอนกับพี่เชียร์ พี่เชียร์เขาจะรู้ไหมนะ <laughs> เราดูละครเรื่องแม่เลี้ยงนะคะนี่ มาไลฟ์บ่อยๆนะคะเวลาไหนเป็นเวลาดีที่สมควรที่จะไลฟ์คะแต่ละคนว่างช่วงไหนกันบ้าง จะได้มาแบบชวนคุยชิดแชทกัน ต้องอะไรนะให้แม่พูดว่า ต้องตื่นแล้วไหม ขนาดนี้แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ ต้องตื่นแล้วไหม นี่มันกี่โมงแล้วตื่นตื่นตื่นอ่ะโอเคไหม ได้ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับของขวัญ ก็เอาแบบมาทักทายกันหอมปากหอมคอเนอะกำลังสนุกสนานพอประมาณ สักประมาณนี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆแล้วจะมาใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยนะคะ สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเซฮัลโหลทักทายกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปิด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  <laughs> บ๊ายบาย